มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง
พี่เอกต้องซื้อเหมือนพี่เอิร์ธอะ แนวนอนอันหนึ่งแนวตั้งอันหนึ่งถืออันเดียว เออ พี่เอก
แล้วหาไม่เจอ
เอามาเนี่ยตำส้มตำแจก
โอ้สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม
เพื่อผู้ชม FC ทุกคน
เถ้าแก่กี้มายัง
วันนี้ มากันหลายช่องนะครับผม อยู่กับผมครับบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวนะครับทุกคน
อันเนี้ยพี่ยาไม่ได้ดูแลตรงนั้นไปหาพี่โจ้โจ้ก็ดูแล ใช่พี่ยาแค่ดูแล
ตอนนี้รอบเช้าๆนะ อ๋อครับ
แกกี้มายัง เราคิดตังค์ไม่ต้องคิดนะคิดที่นู่นที่เดียวจบ ใช่ แต่ว่าเท่าแก่กี้
อ๋อ
หรือไม่ก็นู่นอ่ะไปให้ เอาไม่ได้นะคะออกได้ทางเดียวสบายใจมันได้อยู่แล้วมันหมดอยู่แล้วเนี่ยปลาร้ากองเนี้ยนะวันอาทิตย์มันหมดแน่นอนเชื่อพี่ยาหมดแน่นอน จ้า มาเนี้ยเราอันเนี้ยโซนเนี้ยคือตำส้มตำแจก วันเสาร์อาทิตย์เราจะตำแจกตลอดเลยนะคือเราไม่ขายเนี่ยเราแจกแล้วพรุ่งนี้เรามีใครรู้ไหม เถ้าแก่กี้ ตอตอแรดแซบนัวบันเทิงศิลป์ พี่ญาคนรุม3คนนี้จะมายืนตำส้มตำตรงนี้เราจะจัดเต็ม เราพี่ยาคาดว่าน่าจะตอตอต้องลำก่อนที่จะแจกส้มตำ
ต้องหลับก่อนหนึ่งรอบ
เขาจะต้องลำฟ้อนให้เราดูก่อน
อ๋อ
หนึ่งเพลง
หนึ่งรอบ
คอนเซปต์คอนเซปต์
หนึ่งเพลง หรือว่าจะลำตลอดรายการเลยอันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะตอตอเขาทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วไง
คอนเซปต์
พี่ยา
คนไหนอยากฮะ เปิดถึง5 โมงเย็น8 โมงถึง5 โมงเย็นนะแล้วก็ตำส้มตำพรุ่งนี้ตั้งแต่11 โมงจนถึงบ่าย 2นะใครอยากกินส้มตำฝีมือพี่ญาคนลุม ฝีมือเถ้าแก่กี้ฝีมือตอตอต๊อกแป๊ก ตำแรดแซบนัวบันเทิงศิลป์ก็มาได้เลยตรงนี้นะไปเดี๋ยวไปดูลูกค้ากันไปตลาดก่อน
พี่ยาเชิญพี่เลยครับพี่ยาบอกเลย
เราไปดูสินค้าในโรงงานเราว่าวันนี้เรามีสินค้าอะไรบ้าง
พี่ตุ๊กบอกพี่ตุ๊กหาดใหญ่บอกว่าอยากให้พี่ยาใส่เสื้อสีแดงค่ะ
ใส่เสื้อสีแดงพรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใส่สีแดงแน่นอน วันนี้ใส่สีนี้ไปก่อนพรุ่งนี้ใส่สีแดง พี่ยาเป็นคนชอบสีแดงชอบสีแดงนี่คือเพราะอะไรรู้ไหมใครทายถูก
สวัสดีครับ
ใครทายถูก
พี่ยาเกิดวันอาทิตย์
ใช่ ใช่ พี่ยาเกิดวันอาทิตย์พี่ยาก็เลยชอบสีแดง
พี่ยาเกิดวันอาทิตย์
อยู่เชียงใหม่พูดเลย
พี่เอกรู้จริงใช่ใช่
อยู่เชียงใหม่นะคะ เป็นตัวแทนของพี่ญาคนลุมที่เชียงใหม่นะคะ พี่จิ๋วค่ะยูริ ขอฝากด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0630364455
ไป
อยู่ที่กาดสามแยกนะคะ
เชียงใหม่
มาเอาหลายครั้งแล้ว
ขายดีไหม ขายดีมาก
ตอนนี้จนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยเมื่อกี้ถ้าไม่มาก็ให้หลานมา
อะไรนะ
ฝากด้วยนะคะ
โอ้ยให้พี่เอกตำส้มตำ
ไม่ต้องกินกันพอดี
ท่านที่อยู่ลำปางอยู่เชียงรายอยู่ลำพูนอยู่เชียงใหม่นะคะ ไม่ต้องมาเพราะร้านพี่ญาคนรุมเยอะมาก ไปซื้อที่พี่ติ๋วได้นะคะโกดังโกโบริ
นี่อีกเป็นหนึ่งสาขานะครับทุกคน
0630364455
ขอให้ทุกช่องเลยเอาไปลงให้เขาด้วยนะไป
ครับผม
ไปไหนต่อครับพี่ยา
ฝากอีก
โอ้ยกินมะนาว กินนี่มะนาวเปรี้ยวไหม เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยว เปรี้ยวจริงไป
พี่ยาบอกว่ามะนาวเปรี้ยวจริง
กันอะไรนะ
นี่ทุกคน น้ำปลาร้าร้านพี่ยาเนี่ย
ไป เออดูดิคนเยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้คนเยอะจริงครับทุกคน
ไปตลาดก่อนไหม
ได้ครับพี่ยาได้ครับ
เช้ามาเราไปดูตลาดก่อนว่าวันนี้มีอะไรน่ากิน
ได้ครับตลาดลูกค้ารออยู่เยอะเลย
ปากกามาดิปากกา
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับทุกคนนะอาจจะ
ปลาร้าขวดละ20 บาท
เป็นตาแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บตักแท้นอจ้า
มีมะนาว ไปเราไปชมตลาด
หลายเพจนะ
พี่ยาพรุ่งนี้แต่งหน้าด้วยนะคะ
แต่งอยู่แล้วแหละเดี๋ยวสวยสู้ตอตอไม่ได้
อ๋อ
สวยสู้ตอตอไม่ได้ต้องแต่งอยู่แล้วไป เราไปชมตลาดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเดินข้างในว่ามันมีอะไรบ้างข้างในนะ
พี่ยาค่ะเดินตลาด
โอ้โห นี่มา
เบอร์บ้าง ไลฟ์สดยาบ้าง ยาดูยา
หลายช่องนะครับผม ช่อง ตะเวนแดกสะเออแดก
เนี่ยเรากำลังทำไปเรื่อยๆ
พี่เอกนะครับผม
เฮ้ยพี่เอกต้นไม้เนี่ยเราไม่เอาออก
ไม่ต้องออกยา
ไม่เอาออก
อยากได้เพิ่มด้วยครับ
แต่ว่ามันจะตายแล้วน่ะ
อยากได้เพิ่มครับ
เออรดน้ำให้มันบ้างดิ
ยาต้องแก้มาลงเลย
เออต้นใหญ่มาลงเลย
เดี๋ยวพี่ยาพา ไปเดิน ตลาดนะครับผม ว่ามี อะไรมาขายบ้างทุกคน
นี่ห้องน้ำเราพี่เอกอัปเดตไหม
อัปเดตได้เลยครับพี่ยา
มาห้องน้ำเราตอนนี้เราเริ่มจะดีแล้วเราเริ่มจะดีแล้วนะ นี่ไหนดูดิไอ้แจ้วสะอาดไหม
จ้าจ้า
แล้วดูแลความสะอาดแต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้มาปลูก
ไฟ
เราจะเอาต้นไม้มาวาง
สวยนะคะ
โอ้มาห้องน้ำเราสะอาดมากเลยพี่เอก
<laughs>
โอ้ยมาดูดิ
นี่ห้องน้ำใหม่กำลังทำอยู่นะทุกคน
อยู่ในนี้ มีพัดลมด้วยจ้ะไม่ร้อนจ้ะมีกระจกด้วยจ้ะ เฮ้ยสวยอ่ะ พี่ยาสวยว่ะพี่เอก
ฮัลโหลให้ลูก เข้ามาแล้ว นี่คือโซนใหม่ตลาดนะครับเนี่ย โอ้ แกปูไอ้นี่เลย แกปูลาดยางเลยนะครับเนี่ย
ต้อง
เป็นลาดยางเลยนะทุกคน
ขอบคุณพี่หนิง
มาเลยนะทุกคน กับร้านพี่ญาคนลุมนะครับผมคลอง
มาเราต้องทำกันไปเรื่อยๆอ่ะ
สามคลองหลวงนะครับผม
เนี่ยเห็นไหมคนไหนเข็นมาก็เข็นไปลงของตัวเองได้เลย นี่ถ้าเขามีรถเข็นนะเราเข็นให้เขาเข็นเองเลยวันหลัง
ได้ข้าวกินแล้วเหรอ
ฮะ
เจอตัวจริงแล้ว
พันกว่า
ธรรมดาดูในหน้าเตี้ยกว่านี้นี่ตัวสูง
ฮะ ฮะ สวยปะล่ะตัวจริงสวยปะล่ะ
สวยกว่าในไอ้นี่เยอะ
<laughs>
ตัวจริงสวยไหมล่ะ
สวยค่ะ ใช้ได้เลย
พูดจาดี เราต้องปรับกันไปเรื่อยๆ ทำให้มันไปเรื่อยๆเราไม่อยู่เฉย
อ๋อ
หากำไรได้เรามาปรับให้ลูกค้าหมด เราแทบจะไม่เหลือกำไรแล้วพี่เอก
ทำไป
เรา ทุกวันนี้ทำงานเพื่ออะไรทำงานเพื่อ support ลูกค้าตลอดเลยแทบจะไม่เหลือกำไรแล้วมาทำหมด
โอ้ยาผมรู้สึกว่าได้หอมหอมหมูทอดหอมหมูทอด
หอมหมูทอดหอมหมูทอดไปดูสิ
กินมานี่เลยอะ
7,000 ไม้
กินมานี่โหกินตีมาเลยครับ
มาดูมาดูมาดู
ฝากแชร์ให้ผมด้วย
มาดูตลาดบ้านเราเนี่ยมันเฮ้ยแนวนอนได้เหรอ
เอาครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับผมว่าอยู่ชมอยู่ที่ จังหวัด
มันได้เหรอ
พี่เอกหิ้ว3
ครับ
รอบแล้วเนี่ย
อ๋อสามรอบเหรอครับสวัสดีครับ
อะไร
อ๋อกลับยัง
โอ้ยยังค่ะเดี๋ยวซื้ออีก
ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับช่วยบอกเลยนะครับผม
เราจะต้องชม
ชมอยู่จังหวัดไหนนะครับผม
ร้านปลาทอด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ที่พี่ยาอาชีพเนี้ยที่ทำให้พี่ยารวย อาชีพปลาทอดที่ทำให้พี่ยาได้ก็คือร้านนี้นะ
มาอีกแล้ว
คนนี้ก็คือคนที่ทำให้พี่ยารวยนะชีวิตพี่ญาคนลุมก็คือพี่เก๋นะ พี่เก๋พี่เก๋ นี่นะคนไหนอยากรู้ว่า
ร้านแรกปลาทอดนะทุกคน
อยากรู้ชีวิตพี่ยาอยากรู้นะว่าพี่เก๋พี่ยาเขารวยมาได้ยังไงไปถามพี่เก๋ได้เลย พี่เก๋จะพร้อมสอนทุกคนเลยนะว่าปลาทอดเนี่ยมันทำให้พี่ยารวยได้ยังไงเคยดูไหม เคยดูคลิปพี่ยาไหมว่าพี่ยารวยเพราะอะไร
ขอบคุณครับ
พี่ยารวยเพราะคนนี้เขาสอนให้เราขายปลาทอด บ้านเรามันมีเรื่องราวหมดเลยมันมีเรื่องราวนะ
แซวกันด้วยนะ หน้าร้อนยกให้เมืองไทยแต่น่ารักนะพี่เอกนะ แซวผม
ยายขายดีมากยายขายดีมากตั้งแต่มาอยู่กับเราชีวิตดีขึ้นไหมยาย
ขอบคุณครับ
ดีไป
หมูทอดหอมมาก
จ้าจ้า ไก่ย่างพูด สุดท้ายเลย
สุดท้ายเลยครับ
ไก่ย่างบอกว่าเขาจะอยู่ท้ายตลาดเพราะเขาขายดีสุดนะเขาขายดีสุด
พี่ยาเดินนักเลงมากค่ะ
โอ้ พี่ยาเป็นคนอย่างนี้เดินอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ อ๋อคนนี้
โอ้พี่ยาไม่ใช่นางสาวไทยนะพี่เอก
เอ อ ยิ้มสวยก็พอแล้ว
พี่ยาเป็นแม่ค้า
อ๋อยิ้มสวยก็พอแล้วพี่ยานะ
ไม่ใช่นักเลงแต่เป็นแม่ค้า พี่ยาไม่เคยหาเรื่องใครนะพี่เอก
พี่เอกไม่ใช่เจ้าของโรงงาน
<laughs>
อันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอหมู
พี่เอก ต้องมีโซนโต๊ะให้ลูกค้านั่งกินนั่งพักจ้ะพี่เอกไม่ใช่เจ้าของโรงงานนะ
ทอด โอ้ย ทำไมเธอจะไม่ได้ล่ะ7,000 ไม้เธอทำสิ เธอทำสิ
บ้าน
นี่
โอ้โห
ยาผาชมร้านนี้ร้านแรกนะ
โอ้โห
มาเลยครับผม
อย่าบองสีกินเปล่า
หมูทอดพารวยหมูทอดพารวยทุกคน
มาแบบอลังการงานสร้างมาก
เฮ้ยมีแจ่วบองสีด้วยนะ
โอ้โหมาแบบอลังการงานสร้างมากผู้ชม
ข้าวเหนียวมาข้าวเหนียวมา
7,000 ไม้
ผมว่ากินตลบอบอวนไปถึงนู่นนะ
อยากกินหน้าร้านไปเลย
ข้าวเหนียวห่ออะไรห่ออะไรห่ออะไรบอกก่อน
5 บาทค่ะ
เนี่ยแหละมันคอนเซ็ปต์เราเลย <laughs> ถูกและดีไง
ห่อละ1 ขีด
ห่อละ5 บาท ถูกและดีมันคอนเซ็ปต์พี่ยาไง
ไปดูก่อนได้ค่ะ
7,000 ไม้ไม่เหลือว่ะ อย่าบอง
พี่ยาให้กินหมูก่อน
เอากินหมูก่อน
ครับ
แล้วข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
ไหนหมูตัวไหนที่อยากให้ชิมมากที่สุด
พี่ยาจะจิ้มเจ้าบองกินแล้วหมูแบบ
อยากให้ชิมมาก
หมูตัวไหนที่คิดว่าอร่อยที่สุดในร้านนี้
จะเป็นหมูสามชั้นพริกแกงค่ะ
สามชั้นพริกแกง
นี่
โอ๊ยถ้าพริกแกงมันไม่เหมาะกับปลาร้านะ
ใช่ไหมคะ
พี่ยาจะบอกให้มันไม่เหมาะนะ
เอาเป็นสามชั้นน้ำปลาค่ะ
ไหนวะ
สามชั้นน้ำปลา
ไหนล่ะสามชั้นน้ำปลา
อันนี้สามชั้นน้ำปลา
<laughs> ทอดร้อนๆเลยนะเนี่ย
สามชั้นน้ำปลาปลาร้าบองข้าวเหนียว
10 บาทค่ะ
แค่กินหมูนี่มันก็
อร่อย
ความหมัก ความถึงเนื้อหมู เครื่อง
10 ปีหนึ่งค่ะ 10 ปีหนึ่งค่ะ
โปรโมชั่น10 แถม 1ด้วยนะ
สวัสดีครับ เสียงไมค์ไม่มีนะอยู่ร้านพี่ยาคนเดียวเสียงไมค์พี่ยาคนเดียว
รวมมีสามชั้นแล้วก็มีสามชั้นพริกแกงนะคะแล้วก็มีเลยค่ะ
อร่อยผ่าน
ครับ
ผ่านไปก่อน เก็บท้องไว้โปรโมทนะ
นี่
ไปไหนคะ
3,000 คนดูสวัสดี
สามชั้นร้อนๆ
3,000 คนดูอันนี้แค่ร้านแรกนะอย่าเพิ่งอันนี้แค่ร้านแรก
สามชั้นพริกแกงเอาอย่างละไม้
ได้ครับเดี๋ยวผมมาเนี่ย สวัสดี YouTube
นี่
121 ท่านด้วยนะ
สามชั้นพริกแกงอยู่นี่ค่ะเดี๋ยว
ข้าวเหนียวชอบมากรักพี่ยา
อันนี้ใส่ไปแล้วหนึ่งค่ะเหลือสอง
ตอนนี้ทุกคนซื้อของครบ 3,500 ก็จะได้ป้ายนะครับผมแล้วก็พร้อมลายเซ็น ของพี่ยานะทุกคน
คือตอนนี้ร้านค้าเต็มมากเลยทุกคน
อร่อยอร่อยไปไปไปต่อไปต่อ
แอบดู
เรียบร้อย
อะไรดีมอนอ้าวทำไมพี่มอนไม่อยู่
ลูกค้ากิน แอบดูลูกค้ากิน
ไม่ดิเมื่อวานเราอยู่ตรงนู้นก็ต้องอยู่ตรงนู้นนี่ ขนมอะไรนะ ทำไมป๊อปขนมปังไม่มาอยู่ตรงนี้ล่ะ เพราะตู้เย็นเรามันย้ายยากอ่ะ เออวันหลังเราอยู่ตรงนั้นเลยนะให้เขามาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ยาจัดให้ใหม่มันร้อนขนมร้อนๆเนี่ยขนมตัวนี้มันต้องอยู่ที่เย็น ไปเรียกไอ้โจ้มานี่ว่าโจ้มันเป็นยังไงวะ
อ๋อขนม
เนี่ยเดี๋ยวมันละลายหมดไม่เอา
ครีมเค้กสดนะครับทุกคน
ไม่เอาไม่เอาอยู่ตรงเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดยังไงแล้วก็ยังไงเดี๋ยวค่อยย้ายนะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้มันร้อน ไม่เดี๋ยวมันละลายหมดไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อ
มาเนี่ยผัดกะเพราโอ้โหหน้าตาดีมากผัดกะเพรา โอ้ดูดิ ผัดกะเพรากล่องละ20ไข่ดาวก็หน้าตาดีนะสุดยอดเลยร้านเนี้ยสะอาดความสะอาด ความสะอาดดีมาก ดีมากเลยทำดีมากเลยนะ สุดยอดทำดีมากเลย
นี่เป็นกะเพราร้านแรกนะครับ20 บาท20 บาท
แม้ว่าพื้นที่เราจะเป็นดินแต่แม่ค้าใจสะอาดนะจ๊ะแม่ค้าสะอาดทุกคนเลยนะไป ร้อยผืนละตัวละร้อยตัวละร้อย เฮ้ยเรามีเสื้อผ้าขายด้วยพี่เอกต้องส่องนะ มีนุ่งสวยๆด้วยนะจ๊ะ
อยากให้พี่ยาใส่สีชมพูนี้ค่ะ
ไหนอ่ะจริงเหรอ
ใช่ไหม
เดี๋ยวว่า
ไหนตัวไหน
นี่ซิม
อยากพี่ยาใส่ตัวนี้เหรอคะ
ไม่เอา พี่ยาจะใส่สีแดง
สีแดงอ๋อ
อ๋อยาใส่อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยใครอยากเห็นพี่ยาใส่ชุดนี้บ้าง
สวย
เฮ้ยพี่เอกถ้าพี่ยาใส่ชุดนี้คงตลกว่ะ
พี่ยาใส่ชุดนู้นสวยกว่าสีชมพูนะพี่ยา
ไม่พี่ยาไม่ ชอบใส่กระโปรง
อ๋ออยากพี่ยาใส่กระโปรง
อ๋อ
พี่ยาไม่นุ่งกระโปรงหรอก
อืม
บางคนนึกว่าพี่ยาเป็นทอม
อ๋อ
ผ้าถุงผืนละ50ผ้าถุงผืนละ50ขายดีมากผ้าถุงเรา
หอยทอดที่นี่อร่อยมาก
ยาดมมาดามเก่ง ดมแล้วไม่หลับ ดมแล้วคือแบบสดชื่นทั้งวันอ่ะ
อุ้ยโทษ ครับ
ดมแล้วสดชื่น
อ๋อ
ดมแล้วสดชื่นสดชื่น
มาดามเก้งได้ยินมาเนี่ย
มาดามเก่ง
อ่า
ดมแล้วมันสดชื่น
อ๋ออยู่ข้างในเหรอวันนี้มาดามเก้งมาเหรอ
อยู่ป่ะ ไป
ไปไปไป
ขายผัดไทย
เอาใหม่ไหมพี่ยาดิ ไม่ใช่เอาตรงไหน นี่เดี๋ยวเราไปดมหน้าร้านมาดามเก่ง
ไปดมหน้าร้านมาดามเก้งเลย
เฮ้ยพี่เอก จะดีเหรอ
ดีครับยา
มันจะดีเหรอ
มาดามเก้งชอบ
ไม่ต้องทุกคนหรอก
มาดามเก้งชอบ
โอ้โห FC เยอะเหมือนกันนะครับพี่ยา
อ๋อไปคุยกับโจ้เลยเพราะว่าอะไรเปล่ายังไม่ได้คุยตกลงกับเขาไม่ใช่เหรอ
มีแต่คนบอกพี่ยาอยากให้พี่ยาใส่ชุดนั้นนอน
ไม่ได้เนี่ยพี่ยาเนี่ยเพราะว่าแม่ค้าพ่อค้าคนไหนที่เอาของมา โดยยังไม่ได้ตกลงกับเจ้าของตลาดหรือยังไม่ได้คุยอะไรกันกับพี่ยาแล้วขนของมาแล้วก็บอกว่าขนของมาแล้วอันนี้พี่ยาขอชี้แจงนะคุณทำไม่ถูกทำไม่ถูก ทำไม่ถูกผิดกฎของโรงงานเรา เพราะอะไรรู้ไหมยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยไงต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนนะ พี่ยาก็ยังไม่ให้ลงนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้คุยอะไรกันไงเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคนก็เอาของมาเลยไม่ได้คุยอะไรกันนะพี่เอกถ้ามาเป็นร้อยเจ้าเป็นพันเจ้าอ่ะเราก็ตายสิใช่ป่ะ
อ๋อ
นะไปคุยกับพี่โจ้ให้ดีนะ ไปคุยกันให้เข้าใจนะ รู้เปล่า เอออย่าคิดเองอย่าเออเอง
พ่อค้าแม่ค้าต้องติดต่อพี่โจ้ก่อนนะก่อนที่จะมาขายนะผมคุยกับพี่ยาก่อนนะทุกคน
ทำอะไรมันต้องมีกฎมีระเบียบนะพี่ยา คนไหนที่ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยเดี๋ยวอยู่ดีๆก็เอาของมาเลยนะไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ ติดต่อแล้วก็ตอบหรือยังว่าตกลงครับ อ้าว อันนี้ช่วยสรุปให้เขาหน่อยว่าเขาอะทำถูกไหม เข้าใจเนาะ ใจพี่ยานะอย่าโกรธนะ นั่นแหละ
เอาครับสำหรับใคร อยู่ในไลฟ์สดนะเข้าไปชมในช่องพี่เป็นเอก Channel ได้เลยนะทุกคนนะครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ขนมเทียนแก้วกล่องละ